สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะอุ้ยไวมากเพิ่งกดไลฟ์สดปุ๊บเงยหน้ามาโอ้โห สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเช้าอันแสนสดใสนะคะเช้าวันดีๆนะคะวันดีๆของเรานะคะเดี๋ยวรอแต่ที่ 1,000 ก่อนเนาะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะยามเช้าที่แสนสดใสของเรานะคะทุกๆเช้าที่วันที่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจารย์ก็จะมาพูดแบบนี้ในเรื่องของทุกๆวันด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการบ้านกันเมื่อคืนนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีโชคหรือเปล่าหรือว่าจะไม่มีหรือจะมีโชคมาจากด้านไหนนะคะแล้วก็ในส่วนเรื่องของตัวเลข พร้อมยังพร้อมแล้วกดหัวใจรัวๆให้หน่อยค่ะ งวดที่แล้วให้433ออก422น่าเจ็บใจเนาะ เดี๋ยวไปบอกในกลุ่มแล้วกัน อาจารย์จะยืนยันนั่งยันว่าสูตรเนี้ยที่อาจารย์คำนวณเนี่ยมันเข้า3ตัวบ่อยมาก3ตัวตรงเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปให้ในกลุ่มนะคะตัว3ตัวที่เป็นสูตรเนี้ยเพราะงวดที่แล้วเนี่ยให้หน้าไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยเจ็บใจจังเลยอ่ะ เจ็บใจจังเลยให้433นะเป็นน่าจะเบิ้ลหามอ่ะ ไม่ออก422ใช่ไหมน่าเจ็บใจมาก สวัสดีคุณแอลค่ะ อ่ะ ในเรื่องของ ในศาสตร์ของอาจารย์นะคะก็ ตำแหน่งที่ดูดีในวันนี้นะคะราชาโชคนะคะจดพิมพ์ให้อาจารย์หน่อยเนาะพอดีวันนี้อาจารย์ระบบมีปัญหาราชาโชคคือเลข7กับเลข8ค่ะ เลข7กับเลข8ค่ะพิมพ์ให้หน่อยจ้า ราชาโชคคือเลข7กับเลข8นะคะมหา ไม่บอกหน้าไลฟ์ค่ะบอกแล้วเจ็บหัวใจมากงวดที่แล้วบอก433ออก422 <laughs> อ่ะ มาราชาโชคในศาสตร์นี้นะคะในศาสตร์นี้7กับ8นะคะศาสตร์ของอาจารย์นะคะแต่ว่ามันก็มีอีกหลายๆศาสตร์ที่ตำแหน่งราชาโชคมหาอุดมันเป็นอีกศาสตร์คุณไม่ต้องไปดูอะไรมากนะบางทีอาจารย์พูดเป็น guideline เฉยๆบางทีมันก็มาบางทีมันก็ไม่มานะคะแต่ว่าส่วนมากมันจะมานะในเรื่องของมหาอุดคือเลข4เลข5เลข9ค่ะเลข4เลข5เลข9นะคะ เลข4เลข5เลข9 ช่วยพิมพ์หน่อยเนาะวันนี้สไลด์เราไม่ขึ้นนะระบบเรามีปัญหา อาจารย์ให้ในกลุ่มไว้นะคะ เอ้ย iPad ก็ ขออีกทีได้ไหมคะ เผื่อจะได้ เผื่อคนจะเห็นเลขสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ เนี่ยมันก็เด้งนะพี่แนน อยู่ดีๆก็มาไม่มาอีกแล้ว ดู เดี๋ยวอาจารย์ดูให้แป๊บเดียว เน็ต iPad มันไม่เข้าอะ บอกไว้ก่อนละกันนะคะเลขเด่นประจำวันที่1เมษายนนะคะเด่น9นะคะ เด่น9 8รอง1ค่ะ แอดไลน์ไม่ได้คุณต้องมีแอดด้วยนะคะ @heng96 ค่ะ @heng96 เด็ดสถิติของเราตั้งแต่ต้นปียังไม่หลุดเลยนะคะสิ่งที่เน้นสำคัญที่สุดคือตัววิ่งรูดแล้วก็เจาะเราเข้าวิ่งรูดแล้วก็เจาะเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเรายังไม่หลุดเลยนะคะบางคนเนี่ยเขาให้ตัวเลขไว้นะคะเขาก็ให้แค่ ให้ตัวเลข5 6 7ตัวแล้วก็บอกว่าเลขเขาเข้าตัววิ่งเขาเข้าอะไรแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรา เน้นผลงานในเรื่องของตัววิ่งรูดแล้วก็เจาะด้วยนะคะ คนอื่นเข้าได้ปกตินะคะ อ่ะวิ่งรูด9 8รอง1ค่ะวิ่งรูด9 8รอง1นะคะ9 8รอง1จดให้อาจารย์หน่อยเดี๋ยวพี่แนนมีกระดาษสักแผ่นไหมคะ A4 เดี๋ยวจะเขียนในนี้ให้เดี๋ยวกลับกล้องแล้วกันเนาะวันนี้ระบบมีปัญหาก็เลยเป็นไลฟ์สดแบบ กระดาษ A4 มีไหมคะไม่มีเลย ดูพี่แนน ข้างล่างสุดถุงสีม่วงตัวคิวค่ะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้จะได้แล้วก็เดี๋ยววงกันอีกทีหนึ่งหน้าอะไร เราไม่ต้องคนดูเยอะมากหรอกเพราะว่าเลขเราจะได้ไม่ต้องดังมากเราก็จะได้เข้ากันทุกงวดไอ้พวกดังๆนั่นนี่ เลขมันอั้นเลขมันมีปัญหา ไม่ต้อง ดังขนาดนั้น เอามาขอบคุณค่ะพี่แนน วิ่งรูดนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เป็นแนวทางเฉยๆนะ แต่งวดเนี้ย อะ เราจะเจาะแถว9แถว8แถว1นะคะเดี๋ยวกลับกล้องให้อีกทีนะคะอันนี้เป็นชุดเดียวกับที่ลงในกลุ่มนะคะเป็นชุดตัดนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มีแอดขอบคุณคุณนกมากค่ะน่ารักมากตั้งแต่เมื่อคืนเลย สวัสดีค่ะทำอยู่เกาหลีนะ อ่ะมา ขออนุญาต กลับกล้องให้นะคะ ไม่ต้องพิมพ์นะว่าอะไรอะไรเดี๋ยวอีแม่สติแตกนะคะ ทำไมอ่ะ คุณเล่นพิมพ์มาอาจารย์เลขนั้นเลขนี้เดี๋ยวอาจารย์แทนที่อาจารย์จะใช้ บางทีอ่ะปู่เขาบอกเองพูดบางทีอาจารย์พูดไลฟ์สดอ่ะคุณจะรู้ใครติดตามอาจารย์อ่ะ เดี๋ยวเลขมันแทนที่จะได้ปู่เขาจะให้ไป เดี๋ยวดูซิว่ามันไม่ได้ เน็ตบ้านเราก็น่ารัก เน็ตไม่มีค่ะ ทักแชทมาแล้วกัน ลอตเตอรี่เหรอซื้อ85หนักมาก ซื้อ8558หนักมากชอบ ทักแชทมาค่ะงั้นเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้อ่ะมาเดี๋ยวกลับตัวเลขก่อนกลับกล้องก่อน แบบไงอะฟิว1 เมษายนนะคะ อ่ะ ดูค่ะ98รอง1ตั้งแต่ต้นปีผลงานเรายังเข้าอยู่มากมากเลยค่ะที่รักค่ะผลงานเรายังไม่หลุดเลย ทันไหมคะ capture ค่ะ เดี๋ยววงให้ ระวัง0ใช่ไหมก็จะต้องระวัง90ระวัง05แล้วก็ระวัง10 10ดังนะ แม่น้ำหนึ่งก็ให้ใช่ไหม capture ค่ะ capture capture แคปยัง แคปยังคะ แคปแล้วนะ อาจารย์ก็เบอร์นะ ทำหลายโพยหลายสูตร
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
95ก็น่าสนใจนะคะอาจารย์ชอบ89 84 85ชอบมากเลย18งวดเนี้ย16 63 64 capture ค่ะ อันนี้คือที่ชอบมากนะคะ ที่เป็นวงกลมนะ ที่เป็นวงกลมนะชอบมากถึงมากที่สุด ในกลุ่มอาจารย์ลงให้ไปแล้วไปรีบจิ้มนะจ๊ะ ชุด3ตัวอาจารย์ให้งวดที่แล้ว4 2 4 3 3เรา4 2 2อาจารย์ขอไม่บอกในไลฟ์สดเนาะ สูตรนี้เดี๋ยว มีปัญหาอีก เดี๋ยวไปลงให้3ตัวในกลุ่มค่ะ เข้าไม่ได้ทักเพจมาค่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปตอบ พี่แนนเข้าหน้าเฟซหน่อยค่ะเข้า inbox ได้ปะ ให้พี่แนนช่วยตอบ capture ค่ะ2ตัวเอาไหม เด็ดกว่าเลขก็คอยนี่แหละ อ่ะ capture เอา2ตัวไหมคะ เอาไหมเอาไหม เมื่อกี้เอาวางไว้เปล่า เดี๋ยวบอกขอแค่นาทีหนึ่งเดี๋ยวให้สอนพี่แนนก่อน เอ้ยเน็ตทำไมอ่ะ
เน็ตไปแล้ว
จริงปะเนี่ย เน็ตที่บ้านน่าจะมีปัญหาใช่เราใช้ 4G อยู่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทักแชทมาเดี๋ยวอาจารย์ค่อยไปตอบ2ตัวนะ เอาที่ชอบนะ เราก็ยังแอบรัก85อยู่นะ ติดไว้แล้วกัน85อ่ะมาดูค่ะ ล่างบนอันนี้ความชอบจริงๆอาจารย์ให้ไว้ในกลุ่มอะนะอันนี้เอาความชอบส่วนตัว47ไปยัง แอบให้74 47ไว้ด้วย74คือ3ตัวมันเยอะเพราะว่าเราจะต้องโต๊ดเต็งโต๊ดไง เอา capture 71หลักร้อย364ค่ะ ไลน์มีปัญหาใช่ไหมอาจารย์ว่าอาจารย์พูดตรงๆนะที่รัก46สวย มาก ลากเป็นป่ะ ลากเป็นป่ะ ลากเป็นป่ะในกลุ่มใครลากเป็นลาก46ไม่ต้องมาทักแชทขอเลขนะคะหน้าไลฟ์สดไม่ดูแต่ทักแชทมาเพื่อขอ หยีหยีทำอะไรปิดหนี้รายวันอะไรไม่ต้องมาเดี๋ยวจะโดน ไม่ต้องเลยนะเดี๋ยวจะโดนนะ มา เดี๋ยวไปโกงเขาอีกนี้เช้าแตกจ้าเลิศในกลุ่มได้ไหมนี้เช้าแตกนะคะ นี่มีคนบอกว่าแม่นี้แค่อีกแม่แตก79นะจ๊ะ เลิศ อ่ะ หลักร้อย3 6 4ละกันแอบชอบแอบใส่เลขอาจารย์แอบใส่หลัก3เลขอาจารย์ใส่3ไว้เยอะนะคะในตัวหลักร้อยอ่ะแล้วก็อาจารย์กลับ6หางนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มเดี๋ยวอาจารย์ลงให้นะคะ วันงวดที่แล้วให้433ออก422ไม่พูดแล้วเดี๋ยวแม่งเลขเคลื่อนอีก สูตรนี้มันมา เบื่อพวกอั้นจังเลยอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันอั้นไม่อั้นอะไรยังไงเนาะอาจารย์ไม่ได้ติดตามอะไรพวกนี้แม้แต่บางทีข่าวยังไม่ได้มีเวลาดูเลย แค่เรียนก็เรียนทุกวันละ 7-8 วัน7วันเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ทำอะไร คุณอาจารย์น้ำหนักลงไป5กิโลนะกินข้าวเนี่ยบางทีไปเรียนเนี่ยเสร็จเนี่ย กิน4 โมง 5 โมงเย็นน่ะมื้อแรกอ่ะกินแต่น้ำ ข่าวบางทีอะไรต้องแบบกลางคืนมาแวบดูเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องพูดเลขอั้นแล้วแหละคนให้เขาก็เสียกำลังใจกว่าเขาจะตัดมาเป็นเลขเนี่ยคุณคิดดูว่าก็ต้องกระดาษกี่แผ่นอะไรกี่แผ่นแล้วชุด3ตัวเนี่ยตัดไปแล้วด้วย ตัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยแล้วก็เสี่ยงไปแล้วด้วยเรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะคะก็ฝากติดตามด้วยอันนี้เป็นเรื่องของชุดชอบแล้วในกลุ่มเดี๋ยวเราไปปังกันอีกทีในเรื่องของตัวหุ้นนะคะวันนี้เรามาเร็วหน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงชุด3ตัวไว้เลย3ตัวนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าในกลุ่มเราแตกไปแล้วนะ3ตัวตรงนะคะเคยแตก3ตัวตรงโต๊ะดับที่ให้ไว้นะคะแล้วก็ผลงานเข้าทุกงวดในกลุ่มเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงให้ในชุดนี้อีกนะคะจะลงชุดเด่นให้1ชุดนะคะแล้วก็ชุดรองนะคะในเรื่องของตัวรองนะคะอาจารย์ก็มีวางตัวเลขไว้ก็คือการไว้เป็นเต็งโต๊ะนั่นแหละนะคะมีชุดรองแล้วก็ชุดเด่นแล้วก็เป็นตัวเลข3ตัวที่ เคยให้อ่ะ งวดนั้นมันออกอะไรนะอาจารย์จำไม่ได้มันก็เข้าสูตรเดียวเข้า3ตัวตรงเลยแล้วก็งวดที่แล้วให้สูตรนี้ไว้อีกนะคะมันมา4 3 3แบบมันออก4 2 2ก็อยากจะให้เดินสูตรนี้ยังสูตรเดินดีอยู่เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะคะฝากไว้เท่านี้นะอาจจะผิดพลาดเกี่ยวกับระบบเทคนิคยังไงก็ขออภัยนะคะ4 6มันอั้นคุณก็ลากดิ ลากเป็นเปล่าแม่ไม่ได้อยู่ไม่รู้4 6ลากไม่เป็น ลากเป็นปะ ลากไม่เป็น79แตกนี้ใช่ค่ะแตกนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใจเย็นๆที่รัก5ตัวให้ไว้พิมพ์ให้อาจารย์หน่อย39815ค่ะ39815ค่ะเลขชุด5ตัวนะคะ39815วนได้เลยนะคะเลข5ชุดแม่เข้าทุกงวดนะคะนะตัวผลงานเข้าทุกงวด39815ค่ะนะคะ39815พิมพ์ให้หน่อย39815เลขชุด5ตัวนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอเน็ตบ้านอาจารย์มีปัญหาเข้าไม่ได้เลยเนาะ น่าสงสารตัวเองมากนะคะ <laughs> น่าสงสารมา39815ค่ะชุดตัวเลข5ตัวเผื่อบางคนอาจจะเล่นตัวชุดไว้นะคะ ก็ลองไปเสี่ยงในเรื่องของตัวเลขดูให้ไว้หมดแล้วแล้วไปเจอกันในกลุ่มนี้คืออีเช้าปังแล้วเดี๋ยวเราไปต่อไม่รู้จีนน่าจะไม่ทันจีนน่าเอ้ยจีนทันอยู่มั้งจีนแล้วก็ห้างเช้าแล้วก็ต่อไปยาวๆเดี๋ยวอาจารย์รีบไปลงให้จะได้ปังกันทั้งวันเลย